สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่สาพาท่านเดินทางออกจากตัวเมืองอำเภอเมืองตราดนะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามา ในเส้นทางสวนในนะคะ สวนใน ตรงไปยังเรือนจำชั่วคราวเขาระกำนะคะ ตอนนี้ได้ขับมาสักระยะหนึ่งแล้วยังเหลืออีก5 กิโลเมตรก็จะถึงเรือนจำชั่วคราวเขาระกำนะคะ ค่ะ อีก5 กิโลเมตรค่ะท่านผู้ชมคะ เรือนจำชั่วคราวเขาระกำนี้เป็นศูนย์เรียนรู้แห่งหนึ่งนะคะ เอาไว้ฝึกอาชีพนะคะนักโทษชั้นดีนะคะและเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดตราดด้วยนะคะ ที่สถานที่สวยงามมากนะคะมีร้านกาแฟมีร้านอาหารนะคะมีที่สำหรับให้ท่าน เดินเล่นเดินถ่ายรูปนะคะ อีกสักครู่นะคะตอนนี้ถึงบ้านวังตัดนะคะ ค่ะ อยากให้ท่านชมทิวทัศน์รอบๆค่ะสวยงาม แวดล้อมไปด้วยต้นไม้เขียวขจีทีเดียวค่ะ นะคะ ก็มีบ้านนะคะเรือนเป็นระยะระยะนะคะส่วนมากจะปลูกยางพาราสวนทุเรียนนะคะที่นี่ เป็นส่วนใหญ่นะคะ เส้นทางนี้รถ จำนวนรถที่เข้ามาไม่ค่อยมากค่ะนะคะขับสบายๆนะคะขับไปเรื่อยๆ ชมทิวทัศน์ไปเรื่อยๆได้เลย นะคะ ถนนก็ดีนะคะ แต่ถ้าระยะทางจากแยกสวนในนะคะ ถ้าระยะทางจากแยกสวนใน ถ้าระยะทางจากแยกสวนในนะคะ ที่จะตรงไปยังถ้าจะไปถึงท่าโสมบ้านท่าโสมนั้นก็เป็นระยะทาง 19 กิโลเมตรค่ะนะคะเมื่อกี้ พี่สาได้หยุดและชะงักไปนั้นก็คือว่ามีงูนะคะตัดผ่านรถค่ะก็ถือว่าโชคดีนะคะ วันนี้พี่สาน่าจะโชคดีมากๆนะคะเพราะว่าเป็นวันตรุษจีนด้วยนะคะ ค่ะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะค่ะ ก็เมื่อกี้ได้หยุดนะคะไม่ได้ทับงูนะคะได้หยุดให้เขาเลื่อยผ่านไปนะคะ ค่ะ ท่านมองเห็นนะคะต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย นะคะ แล้วด้านในก็จะเป็นสวนนะคะด้านในจะเป็นสวน เดี๋ยวก็จะค่อยลัดเลาะไปนะคะให้ท่านได้ชม เส้นทางที่จะผ่าน เรือนจำชั่วคราวเขาระกำนะคะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แห่งหนึ่งของจังหวัดตราด ที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะทางก็จะคดเคี้ยวไปมานะคะ ลักษณะจะเป็นเนินเขานะคะ เส้นทางจะเป็นเนินเขา ขับก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ ค่ะบางช่วงก็จะเป็นทางโค้งค่อนข้างมากโค้งหักศอกเป็นบางช่วงนะคะ อยากให้ท่านเห็นค่ะว่า เรือนจำชั่วคราวเขาระกำรอบๆนั้นทิวทัศน์สวยงามมากนะคะ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนมาทานข้าวมาถ่ายรูปสวยๆนะคะ และก็ได้ศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับ การเกษตรนะคะ ปกติก็จะมีผัก นะคะซึ่งนักโทษได้ ทำการเพาะปลูกนะสำหรับเอาไว้ขายนะคะ ค่ะ แล้วก็มีพันธุ์ต้นไม้ขายด้วยนะคะมีพันธุ์ไม้ต่างๆขายจำหน่ายด้วยนะคะ ค่ะ นะคะทางก็จะขึ้น เนินลงเนินนะคะ อันนี้เข้าเขตวังปลาหมอแล้วนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของอ่างเก็บน้ำเขาระกำนะคะ ท่านผู้ชม นะคะมองเห็นขวามือด้านขวามือน่าจะมองเห็นไกลๆแล้วว่า เป็นส่วนของเรือนจำ ชั่วคราวเขาระกำนะคะเดี๋ยวให้ท่านสังเกตที่ขวามือดิฉันนะคะ จะมองเห็นไกลๆเลยนะคะเรือนจำ ชั่วคราวเขาระกำนะคะ ค่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงเราจะผ่านด้านหน้าเลยค่ะ นะคะท่านจะเห็นชัดกว่านี้ หากท่านมาเดินทางมาจากจังหวัดอื่นๆนะคะก็ข้าม เข้าเขต เขาสมิงนะคะใน สามแยก บางกระดานนั่นท่านก็เลี้ยวขวามาเลยค่ะนะคะ ก็จะสะดวก นะคะแล้วก็จะใกล้กว่าที่ออกจากเมืองมานะคะ เส้นทางจะคดเคี้ยวเนี่ยค่ะด้าน ขวามือดิฉันเนี่ยมีปลูกผักปลูกอะไรกันนะคะ ก็ ดูสวยงามนะคะแล้วก็มีประโยชน์รับประทานได้นะคะ เนี่ยค่ะทีนี้พอเราเลี้ยวมาด้านนี้ปั๊บเนี่ยเรือนจำชั่วคราวเขาระกำก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือละนะคะ ฝั่งซ้ายมือของดิฉันนะคะ เนี่ยค่ะดิฉันหันกล้องให้แล้วนะคะ ค่ะ ส่วนขวามือที่เรามาเมื่อสักครู่นะคะเนี่ยค่ะด้านขวามือฝั่งนู้นจะมองเห็นฝั่งนู้นอันนี้เราจะมา ขับผ่านแล้วนะคะขับผ่านด้านหน้าเลย นะคะ นะคะขับผ่านด้านหน้าเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะดิฉันจะหยุดแป๊บหนึ่งให้ท่านชมนะคะ ค่ะ นะคะแล้วก็ด้านขวานั้นเพิ่งจะเริ่มทำค่ะนะคะ เพิ่งจะเริ่มทำก็ยังไม่ แล้วเสร็จนะคะ ค่ะ นี่ค่ะดูสวยงามนะคะ เส้นทางการเดินสะดวกสบายนะคะ นะคะดอกไม้เต็มเลยนะคะปลูกไว้ให้ท่านได้ชื่นชม นะคะ นี่ค่ะท่านคะข้างบนนั้นเป็นร้านอาหารและร้านกาแฟนะคะ ค่ะ นะคะร้านอาหารและร้านกาแฟนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ท่านมองไปข้างหน้าก็จะมีรูปปั้นของหมาลังอานด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะขับไปอีกนิดนึงก็จะเห็นประตูทางเข้านะคะ นี่เป็นส่วนของการทำโครงการโคกหนองนานะคะ ค่ะ เป็นการทำศูนย์เรียนรู้พระราชทาน พระบาทสมเด็จ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ เรือนจำต้นแบบกรมราชทัณฑ์เรือนจำชั่วคราวเขาระกำนะคะ ตำแหน่งตรงนี้เรียกว่าบ้านเขาระกำนะคะ ตำบลเขาสมิง อำเภอเขาสมิงนะคะ จังหวัดตราดค่ะ ซ้ายมือข้างหน้านี้จะเป็นทางเข้าค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ทางเข้าเรือนจำชั่วคราวเขาระกำนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้า ทางเข้าเลยนะคะ ค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการกำลังใจในพระราชดำริ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะคะ ท่านใดที่แวะเวียนมาท่องเที่ยวจังหวัดตราดก็อย่าลืมแวะเข้ามาชื่นชมนะคะ วันนี้อภิสาลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ